สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็โจก็กลับสวัสดีปีใหม่ขอให้คนไทยทุกคนนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยสุขภาพ ร่ำรวยเงินทอง เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย ทุกเส้นทาง แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เอาละนะครับ วันนี้โจก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับสมุนไพร และในการใช้สมุนไพรมาเนิ่นนานท่านผู้ชมเกี่ยวกับสมุนไพรตำรับชาหินฟ้าแลบ ไปกับน้องสำเนียง ซึ่งเป็นเส้นเลือดในสมองตีบตันแตกนะท่านผู้ชมนะครับอ่าก็เป็นจริงๆแล้วนะครับ เส้นเลือดในสมองตีบตันแตกเนี่ยมาจากพฤติกรรมการกินของเราทั้งนั้นเลย อาหารมันๆผัดผัดทอด อาหารปิ้งปิ้งย่างย่างมันๆนะครับ แล้วก็สำเนียงเนี่ยเขามีพฤติกรรมในการกินเหล้าเป็นประจำเลยท่านผู้ชมขาเหล้านะครับ อีกอย่างหนึ่งสำเนียงก็เป็นเบาหวานด้วย ผมไม่ได้ถ่ายสำเนียงเนี่ยมาร่วมๆตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันที่สิบผมก็เลยไปหาน้องชายนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง วันที่สิบเมษายนนะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยผมก็เลยไปเยี่ยม คือเราไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะครับ ปกติโจก็จะพยายามจะอัปเดต แต่ทีนี้อ๋อมีการห่างบ้างนะครับ ผมก็ไปทำคนนู้นบ้างคนนี้บ้างนะครับ ในการใช้สมุนไพรตำรับชาหินฟ้าแลบได้อย่างดีท่านผู้ชม และจะมีการพัฒนาเรื่อยๆในการที่คนไข้เป็นยังไง การเดินเขาเป็นยังไง วันนี้นะครับเรามาดูการเดินของสำเนียงแล้วกันท่านผู้ชมว่ามาจากพฤติกรรมการกินทั้งนั้นเลยนะครับ เอาละนะครับ ภาพแรกนะครับก็คือตั้งแต่เขามาหาผมในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาพที่สองเนี่ยที่อยู่ข้างๆกันก็จะเป็นวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกท่านผู้ชมร่วมๆเกือบแปดเดือนเต็มๆที่ผมไม่ได้ถ่ายทำน้องสำเนียงเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการให้เขาเดินนะครับว่าเขาเดินมีการเปลี่ยนแปลงยังไง มีการเปรียบเทียบระหว่างว่าเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นอย่างไร เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นอย่างไร เรามาดูการเดินของเขานะครับ ผมก็จะให้ดูท่านผู้ชม อันนี้ก็คือว่าผมถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงได้เท่าไหร่ ดูขาซ้ายของเขานะครับ ขาซ้ายของเขาเนี่ย เดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย เขาจะอ่านิ้วโป้งของเขาข้างขาซ้ายเนี่ยเขาจะเดินแบบขูดๆคือแบบถูลากไปกับดินนะครับ อันนี้ดูแล้วกันท่านผู้ชม ส่วนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยเดือนเมษาเนี่ยนะที่โจไปถ่ายมาเนี่ยวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยนะครับ อันนี้เดินได้คล่องขึ้น เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม ด้วยการที่เรามาจากพฤติกรรมการกินเนี่ย มาเป็นระยะเวลาที่เนิ่นนานนะครับมันก็ทำให้เส้นเอ็นเนี่ยท่านผู้ชมเส้นยึดเส้นอะไรหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดการจาการใช้กล้ามเนื้อนะครับวันนี้ผมต้องขอสบายๆท่านผู้ชมก็คือ อากาศ สี่สิบ องศาเซลเซียส ร้อนสุดๆวันนี้ต้องขออภัยในการแต่งตัวแบบนี้แล้วกันนะครับ เอาละท่านผู้ชมผมก็มาคุยให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าน้องสำเนียงเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเดินที่แตกต่างกันนะครับระหว่างเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันห่างมันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับดูวิธีการเดินก็ได้ท่านผู้ชมผมก็จะสลับภาพไปเรื่อยๆนะนะครับก็เป็นการ ได้มาอัปเดตนะครับเรื่องของสำเนียงนะครับส่วนน้าเสงี่ยมหรือใครๆก็แล้วแต่โจก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆในการใช้ตำรับชาสมุนไพรหินฟ้าแลบในการที่จะมาช่วยในการบำบัด เส้นเลือดในสมองตีบตันแตกอีกอย่างหนึ่งนะครับหมอก็ได้ให้สำเนียงเนี่ยนะครับเกี่ยวกับลด ยาเบาหวานลงแล้วนะครับคือจริงๆแล้วในการกินยาโรงพยาบาลกับสมุนไพรเนี่ยต้องห่างกันเป็นระยะเวลาก็ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงขึ้นไปนะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นการ กินกินยาหมอกับกินสมุนไพรมันต้องห่างกันไม่งั้นมันจะหักล้างกันนะครับผม การที่จะให้สมุนไพรได้มีประสิทธิภาพนะครับได้มีประสิทธิภาพ ที่ที่ ได้ผลดีนะครับ อาบน้ำไปด้วย เนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอากาศบ้านเราเนี่ยเวลาบ้านโจนะจะหนาวเนี่ยก็ตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับถึงเดือน กลางเดือนมีนาคมนะครับอันนั้นหนาวร่วมๆหกเดือนนะครับแต่ทีนี้นะครับร้อนเนี่ยโอ้โห ตั้งแต่กลางเดือน ตั้งแต่กลางเดือนมีนามาแล้วนะครับอันนี้ร้อนแบบสุดๆเลยสามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับรู้สึกเลยนะว่าเหมือนห้าสิบองศาเพราะว่ามัน มันร้อนแบบสุดๆมันร้อนแบบอบอ้าวนะแล้วผิวเรานี่จะแสบเลยเพราะฉะนั้นนะครับคนที่เป็นโรค เส้นเลือดในสมองตีบตันแตกนะครับก็จะมีปัญหาในการใช้ชีวิตเหมือนกันก็คือมันร้อนอบอ้าวนะครับแต่ในการที่เดินนะครับก็จะมีความแตกต่างกันที่มากมาย สำเนียงเนี่ยเขาเป็นเส้นเลือดในสมองตีบตันแตกนะครับก็คือ เป็นซีกซ้ายนะครับซีกซ้ายเนี่ยกล้ามเนื้ออ่อนแรงท่านผู้ชมพูดจาไม่ชัดเจนปากบิดปากเบี้ยวมุมปากตกนะครับ ลิ้นกระด้างคางแข็งนะครับผม โอ้เย็นสบาย <laughs> ในการจัดรายการวันนี้ก็ต้องต้องต้องให้ท่านผู้ชมก็ทำตามผมเลยก็ได้นะ คือมันเย็นสบายนะเวลาจัดรายการแล้วเป็นอย่างนี้นะครับอ่าเลยใส่เสื้อกล้ามนะครับถ้าแบบเปลือยมันก็จะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะครับเอาล่ะท่านผู้ชมเรื่องของสำเนียงเนี่ยผมจะเอาทีละช็อตนะครับช็อตนี้เป็นช็อตการเดินของเขาดีกว่าส่วนเรื่องการพูดการจาเนี่ยก็จะเป็นอีกช็อตหนึ่งแล้วกันนะครับอีกอีกอีกเทปหนึ่งอีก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  อี พี หนึ่งแล้วกันนะครับอีกตอนหนึ่ง วันนี้ก็เป็นการมาทำให้นะท่านท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่า ปีใหม่นี้นะครับปีใหม่ไทยเนี่ยนะครับเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยมีอะไรดีๆนะครับมาฝากแฟนคลับก็คือนะครับตำรับชาสมุนไพรหินฟ้าแลบนะครับในการขับไขมันลดน้ำตาลขับน้ำตาล ลดน้ำตาลได้ดีทั้งลดทั้งขับน้ำตาลลดและก็ขับไขมันออกจากร่างกายถ้าหากท่านใดนะครับที่ได้กินสมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบนะครับไม่ว่าจะเป็นลดความอ้วนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือลดไขมันบางคนมีไขมันมันก็ไม่เกี่ยวกับอ้วนหรือผอมนะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกินสมุนไพรชนิดนี้ได้นะครับ ก็มีอะไรนะครับเบอร์โทรนะครับติดต่อโจและก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด เก้า หก หก สอง สามนะครับอันนี้ก็คือว่าเอ่อมามามาพูดมาคุยได้นะครับผม เย็นครับเย็นชุ่มฉ่ำ จัดรายการวันนี้คุ้มมากๆเลย นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ขอให้แฟนคลับทุกคนนะครับระมัดระวังเรื่องการกินระมัดระวังเรื่องในการใช้ชีวิตนะครับและก็ฉีดคุณวักด้วยนะครับก็เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามนะครับก็ปรึกษาโจได้นะครับ อันนี้บางคนก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยการฉีดคุณวักไปแล้วนะครับโอ้ยคุณโจสองเข็มนะสามเข็มนะอ่ามีตุ่มมีตอขึ้นอาการคันขึ้นมาเลยท่านผู้ชมอันนี้ก็ ฝากบอกท่านผู้ชมหน่อยว่าในมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับชีวิตของคนเราเนี่ยมันต้องมีการต่อสู้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับต้องระมัดระวังการกินช่วงนี้นะครับช่วงเดือนเมษาเนี่ยท่านผู้ชมจะเป็นสโตรกได้ง่าย คือนะครับอาจจะกินเหล้า อาจจะกินเบียร์ อาจจะกินของหวานจัดมันจัดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เขาหาเสียงท่านผู้ชม เพื่อไทย เอาละนี่เราก็พูดกันนะครับถ้ามีเครื่องเสียงเขาเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยท่านผู้ชมเพราะบ้านโจอยู่ติดถนนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับในการที่เรา ใช้ชีวิตเนี่ยเราต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า กินเหล้านะครับอย่าขับรถนะครับเมาแล้วก็อย่าขับรถให้นอนนะครับ แล้วก็ให้ห่มผ้าด้วยนะครับกลางคืนนี้อากาศมันจะเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้ยินข่าวว่า กินเหล้าในวงนะครับแล้วก็นอนแข็งตายนะครับร้อนจัดนะครับเป็นสโตรกเลยเส้นเลือดในสมองตีบตันแล้วก็แตกท่านผู้ชม อันนี้ก็ขอฝากไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เอ่อท่านผู้ชมครับอ่าอย่างโจเนี่ยนะครับ ก็ได้ มาจัดรายการให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันวันนี้นะครับ โจต้องฝากไว้ด้วยนะครับว่าอย่าให้เป็นเหมือนสำเนียงนะครับ เพราะสำเนียงก็มีพฤติกรรมในการกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของแอลกอฮอล์มึนเมาเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเป็นสโตรกได้ง่าย เป็นเส้นเลือดตีบตันแล้วก็แตกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกสำเนียงนี่เป็นซีกซ้ายนะครับ ลิ้นกระด้างคางแข็งพูดจาไม่ชัดเจน มุมปากตกปากบิดปากเบี้ยว นะครับ กล้ามเนื้ออ่อนแรงท่านผู้ชมแล้วเป็นเบาหวานด้วยนะครับ ใครที่กินแอลกอฮอล์บ่อยๆ ท่านผู้ชมนั้นก็เป็นเบาหวานได้เลยนะครับ ขอบอกนะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์นะมันมีน้ำตาลที่มากมาย ในการที่ตับเราเนี่ยมันไม่สามารถผลิตอินซูลินได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็นิดๆหน่อยๆเพราะโจไม่ได้ทำงานหลายวันแล้วท่านผู้ชม ก็กราบสวัสดีครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ช่องลุงโจสมุนไพร ช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม ปีใหม่ไทยนี้ก็กราบขอให้หลาย ๆ คนนะครับ มีความสุขมาก ๆ ในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ และต่อ ๆ ไปในวันข้างหน้านะครับ และก็เลือกคนดีนะครับ มาเป็นผู้นำของเรานะท่านผู้ชม แปด ปีก็ทิ้งไปนะครับ อย่าไปสนใจนะครับ ก็ขอให้หลาย ๆ คนนะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ ก่อนที่เราจะเป็นสโตรก นะครับ เดินไปเดินมาแล้วล้มตึ้งไปเลย เพราะอากาศร้อนท่านผู้ชม คลายร้อนเช็คเช็คนะครับ สวัสดีครับผม กับน้องสำเนียงนะครับ วันนี้ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม สิบอกให้